ของจริงป้องกันแชมป์ K-1 ต่อญี่ปุ่นน็อกคาบ้าน ไม่กี่เดือนก่อน ยอดขุนพล สร้างเซอร์ไพรส์คว้าแชมป์ K-1 ชนิดที่ทำแฟนมวยเจ้าถิ่นช็อกทั้งประเทศ หลายคนอาจคิดว่าเป็นแค่ฟลุก แต่ไฟต์นี้คือคำตอบ ศึกป้องกันแชมป์ครั้งแรก เจอกับซูซูกิฮายาโตะนักชกเจ้าถิ่นที่หมายมั่นจะทวงเข็มขัดกลับญี่ปุ่น แต่ยอดขุนพลไม่เปิดโอกาส เดินหน้าปิดเกมตั้งแต่ยกแรก หมัดเข้าเป้า ส่งซูซูกิร่วงกลางเวทีน็อกคาบ้าน ป้องกันแชมป์ K-1 ไว้ได้อย่างยิ่งใหญ่ เจาะลึกคู่เดือด ONE 170 ตะวันฉาย พบ ซุปเปอร์บอน ผ่านไปแล้วกับศึกใหญ่ ONE 170 ที่ Impact อารีนาเมืองทองธานี เมื่อวันที่ 24 มกราคม คู่เอกที่ทุกคนรอคอย ตะวันฉาย พีเค.แสนชัย ปะทะ ซุปเปอร์บอน ซึ่งเกมการชกเต็มไปด้วยแท็กติก และการแก้เกมที่น่าสนใจ ยกแรก ซุปเปอร์บอนดูเหมือนจะรอให้ตะวันฉายเปิดเกมก่อน หวังดักสวนด้วยหมัด แต่จังหวะนี้กลับทำให้เขาต้องตกเป็นฝ่ายตามเกม ยก 2 ทีมงานตะวันฉายจับทางได้ เปลี่ยนแผนให้ออกหมัดก่อน แล้วค่อยตามด้วยเตะ ส่งผลให้ซุปเปอร์บอนรับมือไม่ทัน แถมอาวุธของตะวันฉายยังทั้งหนัก และคมสุดๆ เกมนี้เป็นบทพิสูจน์สำคัญของทั้งสองคน และถือเป็นอีกหนึ่งไฟท์ที่แฟนมวยต้องจดจำ